อ่ะได้
ได้
วันเกิดหน่อย
อ่ะ วันเกิดพี่วอลด้วย
วันเกิด
เอ้ยวันเกิดพี่
วันเกิดผม
มาวันเกิดพี่พี่ว่ามาเห็นภาพที่พี่วอลลง
แบบอวยพร
เออเป็นไงบ้างคะ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
มันมีพอเห็นเออ
หรือมันมีมากกว่านั้นมีมากกว่านี้
อ่ะฮะ
เขาลงเยอะมากเลยนะรูปเนี่ย
เอ้ยอ๋อเป็นปีแรกๆเนาะที่แบบลงหลายๆรูป
เออ
อ่า
ก็ได้เห็น อีกมุมหนึ่งเฮ้ยมีเก็บรูปผมไว้มือถือบ้างดีกว่า
ไอ
แล้วก็ได้เห็น แต่ก็ตามสไตล์ครับแล้วก็โอเคเป็นเขาดี
ทำไมลงหลายรูปอะค่ะปีนี้
ทำไม อยากรู้
เนาะ
อ้าวก็ <laughs> ลงแล้วลบ
อ๋อดองมาตั้งนานมันจะ
ไม่ใช่
อ๋อเพื่อวันนี้
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ IG มันเริ่มทำเป็นอัลบั้มเมื่อตอนปีไหนนะที่แบบลง
โอ้ 2-3 ปีแล้ว
มันได้นานแล้ว
นานแล้ว
เพราะงั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะสินะ
เอาใหม่
คือเรา
เทคสอง
คือช่วงที่ผ่านมาเราไปสถานที่เที่ยวกันเยอะมากครับเราก็เลยตอนแรกอะช่วง 2-3 ปีก่อนอะไรเงี้ยเราทำแต่งานแล้วมันก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวคราวเนี้ยพอไปเที่ยวแล้วเราก็เลยมีรูปคู่เก็บไว้เยอะครับก็เลยโอ้ เก็บโอ้ตั้งแต่แบบ ปีก่อนอะ คือนั่งเครื่องจนไม่อยากนั่งอีกแล้วอะแบบเป็นอาการแพนิคเครื่องบินแบบพี่ผมไม่อยากนั่งเครื่อง
จนถึงตอนนี้นะก็ยังเป็น
ใช่คือเราทัวร์เยอะครับแล้วก็มีรูปคู่เยอะมากก็เลยแบบเฮ้ยปีนี้ก็เก็บลงเป็นอัลบั้มเลยอะไรเงี้ย
ความทรงจำที่สวยงาม
ครับครับ ถามว่าก็
เหมือน
เขาว่ามีอีกไหมคะ
เหมือนจะใช่นะ
ไม่ใช่
เอาจริงๆมีในมือถือเหลือไหมคะลูก
เออ
อยากรู้เลยอ่ะ
เพราะเขาเองยังสงสัยว่าเก็บรูป
เออเก็บ
มีได้เห
มี
ไว้เหรอ
รออะไร
มีเรื่อยๆมีเยอะครับมีเยอะอยู่ครับใช่
เออ เอาแต่ไม่เคยรู้ว่าเขามีลูกเหรอ
ไม่เคยเปิดดูรูปใน
ไม่ ไม่ถึงว่าอ๋อมันก็อาจจะมีจากการที่บางทีเราผัดกันถ่ายรูป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อยู่ในมือ
ณตอนนั้นถ่ายก็ใช้มือถือกันไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบนั้นแบบเฮ้ยถ่ายให้มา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 มันก็เลยเป็นการสะสมไปในตัว
เราอาจจะคิดว่าเขาถ่ายแล้วลงแต่เขาถ่ายจริง
ไม่ต้องถามนะใช่แน่ๆ
ใช่แน่ๆตอนนี้
ใช่
หัวเรือเลย
จับ react อยู่ ดูออก
ของขวัญให้กันนะคะที่เรา